โห วันนี้น้ำลงไปเยอะมากเลย <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน น้องออยหอยทอดนะคะ วันนี้น้องออยอยู่ที่บางปะกงนะคะ วันนี้เราจะไปตกกุ้งแม่น้ำกันนะคะ ก็หมายเดิมเลยที่เราเคยไปแต่ว่าวันนี้ทุกคนดูนะ น้ำมันลงเยอะมากเลย คิดว่าวันนี้ต้องมีคนลื่นแน่เลย ใช่ไหม ใช่ไหม ดู น้องหมามาต้อนรับเราแต่เช้าเลย ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ <laughs> ไปเตรียมของก่อนนะคะ ตอนนี้ไต่ก็มาแล้วนะคะทุกคน เราก็จะเอาของลงเรือก่อน นี่คือแกนนำเรานะคะ จะลื่นไม่ลื่นอยู่ที่แกนนำ
พยายามอย่าเหยียบดินนะเหยียบตรงปูนอย่างเดียว
ใครหงายท้องก่อนแพ้
ไม่แพ้มันจะไหลลงปึ๊บๆเลยเด็ก อ่ะน้องออยลงก่อนครับ ไปลงตัวเปล่าๆเลย ลงได้ไหม
ลงตัวเปล่าๆพร้อมกับกล้อง
ลงได้ไหม ค่อยๆค่อยๆหย่อนตัวลง
นี่คือ
โอเค
นี่เราไม่ค่อยรีบเลย ไต่ไปส่งลูกนะคะ แต่ว่าเรานี่มานั่งรอไต่ในเรือแล้ว
ไต่บอกรอแป๊บนึงไปส่งลูกก่อน แต่เราอะนั่งรอไต่ในเรือเลย ไม่ค่อยกดดันไต่เท่าไหร่หรอก
ไม่ค่อยรีบเท่าไหร่ด้วย แต่น้ำไหลแรงอยู่นะเนี่ย
เอากิ่งไหนครับ
จะเอาอันเนี้ย
เราถึงหมายแรกแล้วนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเกี่ยวกุ้งก่อน เกี่ยวกุ้ง
นึกว่าใครสะกิดหลัง
แล้วก็หย่อน ข้างหน้าเลย เราเพิ่งหย่อนไปปลาต่อเสย
ขยแย
อ๋อ
ไม่ปลาก็ปลา
มาทำไมก็ไม่รู้
ชัดเจนเลย ระวังระวังเงี้ยงระวังเงี้ยง ขยง
อย่าแหยง
ระวังเงี้ยง
ดูเนื้อ
เดี๋ยวเราจะย้ายไปหมายที่2ค่ะหมายนี้เงียบอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปรอลุ้นหมายที่2ว่าเราจะได้ตัวกันหรือเปล่า
ออกมาว่า
อันนี้เราถึงหมายที่2แล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าคนหัวเรือจะ
สลับนี้ไหม
มัดเชือกหัวเรือกี่ครั้ง
อ๋อเอาแนบเข้านี่
เราจะย้ายหมายเป็นหมายที่3นะคะทุกคน หมายแรกกับหมาย2เรายังไม่ได้ตัวเลยนะ แล้วเราจะมาดูหมายที่3กัน รอลุ้นไปตามๆกันนะคะ
ครับผม เดี๋ยวเราขยับได้3-4 ที่ไงตรงนี้
อุ้ยทุกคนยังทำให้เรารู้ว่ายังมีกุ้งให้เราเห็นอยู่นะดูสิ ไต่วัดแรงไปหน่อยปะคะเนี่ย
ไม่ครับ
<laughs> เอาแต่กล้ามมาไม่เอาตัวมาด้วย
ตัวนี้
ด้วย
มาไงเนี่ยเขาจะกลับกันแล้ว ตัวแรกของวันนะคะ
พามพาม
อุ้ยเขามาแล้
มันมาแล้วครับ
ว
มาแล้ว
รอดแล้ว
มาแล้ว
เต็งๆ
จุ้ง
มาแล้วเจ้าตา
จุ้งจุ้งจุ้ง
เรือไตกับน้องออยนะจ๊ะ
จุ้งไข่ด้วย
เดี๋ยวผมรอเพื่อนครับเดี๋ยวผมเขี่ยผมทิ้งให้ไปพลาง
ไต่ไม่รีบไต่ไม่รีบ ไต่บอกไต่เอากล้ามมาจำไว้แล้ว
เอาไปครึ่งแต้มไต
โอ้ไข่ด้วยไข่เต็มเลยอ่ะ
รอตั้มตามขึ้นทีเดียวเลยไงพี่
กินหน้านอกมากเลย
นี่ดีดแล้ว
ว้า
โอ้โห
อุ้ย
ว นี
นอนน่ารัก่ฮะ
นี่ว่าแล้วข้างหน้าไม่อย่างนี้
น้องตะมุตะมิมากเลยอ่ะ
นี่ มาอีกหนึ่งตัวแล้ว
นี่โยตกกุ้งใช่ไหมไอโยตกหมึกใช่ไหม
ใช่ บ้านี้กุ้งเหยื่อ
เนี่ยเดี๋ยวตกไอตัวที่วิ่งเมื่อกี้
เออเอาไว้ตกปลาเนี่ย
จัดไป
เนี่ย
นี่เราจะ เกี่ยวกุ้งเป็นตกปลาทิ้งไว้ใช่ไหม
ใช่
อันนี้ก็ดี สองอันพร้อมกันเลย
ส่งให้ไป นี่คันมันสั้นไประวังตีแล้วจะขวดฟาดหัวตัวเองนะครับ
อ๋อ
ชิ่งยาวไปไหม
ธรรมดาพี่
ชิ่งยาวไปไหม
ไม่
โจ๋ยงาม
โอ
ใสสวย้
หาง
สวย
ด้วย
กิ่วมาแล้วทุกคน
ด้วย
พี่โน้ตเอามา
เลยรู้สึกว่าตอนนี้
นี่นะฮะหางกิ่วฮะ
ไปตกปลากันทีดีกว่าค่ะ
โอเคครับไซส์สวยเลย
เราไปตกปลากัน
ฮะ
เราไปตกปลา
เปลี่ยนแนวเลยเหรอ
มีหมายที่ไว้ตกปลาได้ไหม
อ่ะเราอยากปลดล็อกไง
ก็ตีไปข้างนอกไง
เว้ย
ใบไม้ยังร่วงใส่อ่ะ
ไปไหม
ใบไม้ยังร่วงใส่อ่ะ
แม่นด้วยนะ
ยกยกยก อยู่ไหมหมุน
ไม่อยู่อ่ะ
โหแม่งดึง
กำลังจะบรรจงยกเลยใบไม้ร่วงใส่คันนี้ อุ้ยโดนของพี่โน้ต
อย่าหลุดนะอย่าหลุดนะ มีกินเบ็ดปลาเนี่ย พี่
กุ้ง
พี่พี่พี่
ยังใหญ่โอ้โห
เฮ้ยมันกุ้งจริงว่ะเฮ้ย
บอกแล้วว่ากุ้ง
ไต่อ่ะ
แล้วดูเก
รู้เลยี่อ่ะ
ยวกล้าม
เออ
ล็อกกล้ามมาเลย
ไต่บอกให้เตรียมสวิงเลยอ่ะ แล้วดูตัวดิว้า
โอ้โหสวยเลยอ่ะ นี่ฮะไต่โดนนะ
เบ็ดเกี่ยวกล้ามเลยอ่ะ วันนี้
ได้
ไต่ได้กุ้งอีกแล้ว
สวยสวย
ต่อไปก็เป็นตาของเราแล้วแหละ <laughs>
ยิงเต็มล่าง
โอ้โห ยอดเลยครับนะ
Gripper gripper
เอาคันตกกุ้งมาตกปลาแล้วนะเนี่ย
เอาสวิงมาคีบนี่ครับ
หนูยังไม่รู้เลยค่ะว่ามันคือตัวอะไร
แต่มันทื่อมา
ทื่อๆมาอย่างเงี้ย
อยู่เปล่า
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ เอาสวิงรอก่อนไหมอ่ะ ดูสู้ละสู้ละ
กุ้งน่าจะกุ้งนะสวยเลยอ่ะ มันดีดออก นั่นไงจริงด้วย
อุ้ยมันกินอะไร
โอ้โห
กินเต็มปากเลยอ่ะ
อย่างนี้
เหยื่อปลาจริงด้วย
เอ๊ะ
โอ
สาบานแล้วว่าตก้ สาบานแล้วว่าตกปลา
หนูตกปลานะเนี่ยทุกคน
แล้วดูตัวดิเต็มปากเลย นี่ข้อดีของเบ็ดเฉียบอะนะ
เข้าเต็มเลย
นี่คือโอ๊ยโอ๊ย
มาแล้วมันมาที่ตื้น
เฮ้ย มันเต็มปากเต็มคำขนาดนี้เลยเหรอ
โหแล้วกินไก่เลยนะ
ตีไปสักไกลขนาดนั้นเลยนะ
ปลาทื่อด้วยไม่ดิ้นด้วย
หนูคิดว่าปลาแล้วว่าคือเอาเบ็ดตกปลามาเกี่ยวไง
แล้วกินตัวใหญ่นะ
ดู
อืม
ไม่อยากจะโชว์เท่าไหร่เลยเต็มปากเลยดูสิ
อืม
ว้า
มีเสียงแล้วเว้ย มีเสียงแล้วเว้ย
ไม่น่าเลย
กี่โมงละกี่โมงละ
เดี๋ยวกุ้งตัวแรกมาบ่ายจะบ่ายสองแล้ว
กุ้งตัวแรกมาบ่ายสอง
รายงานตัวบ่ายสองจริงด้วย
วิน้องทำไมกินโหดอย่างนี้ลูก
นี่
มีเสียงแล้ว
แล้วใหญ่ด้วยนะ
เฮ้ย
ไหน
รวบ
มุดดินอยู่
รวบแล้วหางกิ้วหางกิ้ว
หางกิ่วหางกิ่ว
เห็นไหมมุดดินอยู่
อุ้ยคันเบ็ดน้องน้องนึกว่าติด
ยกเลยพี่ จับสายยกเลย
ยกสายยกสายยกเลย
ปึ๊ดเดียว
ปึ๊บ คิดว่าติดไอ้นี่คิดว่าติดพวกตอไม้เนาะเปล่าเลยค่ะปลามันคุด <laughs> หางกิ้วมาแล้วทุกคน แต่ว่าน้องออยไม่ได้เยอะนะให้พี่ดามเยอะแทน
นั่นสิ มันมีปลาตอดอยู่นะ
ปลาหรือจุ้งนะ
มันวนๆอ่ะ
ปลาดุกว่ะ
โอ้โหหมุนมาขนาดนี้
มันวนๆอ่ะ
หมุนมาขนาดนี้
มันโกรธจ้ะ
ชัดเลย
โอ้
วันจ้า
ชัดเลย
เอาอีกสักตัวอ่ะ โอ้
ทุกคนตอนนี้สภาพอากาศไม่เป็นใจแล้วเราก็ต้อง เก็บของแล้วก็ขอตัวปิดคลิปณตรงนี้เลยนะคะวันนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยได้ตัวเท่าไหร่แต่ก็ยังพอสนุกนะคะ นี่วันนี้เราก็มากับนี่ค่ะไต่เปรี้ยวนะคะ
ได้อยู่นะ
นี่พี่โน้ตนะคะพี่โน้ตอ่านรัวนะคะแล้วก็น้องออยหอยทอดแล้วก็นี่ค่ะ ลุงดามพาเที่ยวนะคะแต่เหมือนลุงดามไม่ได้พามาเที่ยว <laughs> ไปแล้วค่ะยังไงก็ ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะครั้งหน้าอาจจะมีมาแก้มือใหม่นะคะทุกคน ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย